มัธยมเจ้าฟ้า ภูผามีตำนาน เส้นทางผ่านสู่ชายแดน สบายแสนทิพย์คีรี สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นตำบลจัดการสุขภาพได้อย่างน่าสนใจ จะมีอะไรบ้างนั้นเรามาชมกันเลยค่ะ ตำบลคูหาใต้ อยู่ทางตอนใต้ของอำเภอรัตภูมิ มีเขาคูหาเป็นสัญลักษณ์ จึงเรียกกันว่าคูหาใต้มาจนถึงปัจจุบัน อยู่ห่างจากศาลากลางจังหวัดสงขลา หกสิบห้า กิโลเมตร สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบ บางส่วนเป็นภูเขา มีลำคลองใหญ่ไหลผ่านสู่หมู่บ้านต่างๆ ประชาชนมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี ประชากรส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ คูหาใต้เป็นพื้นที่เป้าหมายตำบลจัดการสุขภาพ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้พัฒนาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน ปรากฏเป็นรูปธรรมเด่นชัด หลายกิจกรรมเลยค่ะ
จากการดำเนินงานหมู่บ้านจัดการสุขภาพของตำบลคูหาใต้ที่ผ่านมา เราได้นำแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์มาใช้และมีการร่วมในการจัดทำแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์โดยได้รับความร่วมมือหลายๆภาคส่วน ทั้งส่วนท้องถิ่น องค์กรเอกชน และองค์กรอื่นๆร่วมกันระดมความคิด และก็ร่วมกันกำหนดจุดหมายปลายทางว่าตำบลคูหาใต้ของเราจะเดินไปทางทางใดในทิศทางใดให้ประชาชนมีสุขภาพดี ซึ่งจากการร่วมกันคิด อะไรบ้างที่เป็นปัญหาทำให้เราไม่สามารถไปสู่จุดหมายปลายทางที่เรากำหนดได้ซึ่งพบว่ามีทั้งหมดแปดประเด็นปัญหาด้วยกัน อันดับหนึ่งคือปัญหาเรื่องยาเสพติด อันดับสองเรื่องโรคความดันโลหิตสูงและโรคเบาหวาน อันดับสามเรื่องโรคไข้เลือดออก ซึ่งประเด็นปัญหาทั้งหมดหลายๆพื้นที่หลายๆตำบลหลายๆหมู่บ้านได้นำแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ไปใช้ในการแก้ไขปัญหาของพื้นที่หมู่ที่สี่บ้านนาปาบก็เป็นหมู่บ้านหนึ่งที่นำแผนที่ทางเดินยุทธศาสตร์ไปแก้ปัญหาตรงนี้โดย โดยผู้ใหญ่บ้านวรเดชสุขขวัญ ซึ่งท่านก็เป็นอสมดีเด่นสาขาการแก้ปัญหายาเสพติดในชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้แก้ปัญหาในพื้นที่โดยใช้ชุมชนบำบัดในการรักษาบำบัดผู้ติดยาเสพติดจนเป็นที่ยอมรับหลายๆภาคส่วน นอกจากนั้นในการแก้ปัญหาโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง ได้ใช้หลักสามอและสองสโดยการส่งเสริมให้มีการปลูกผักปลอดสารพิษการออกกำลังกาย และการปรับอารมณ์ของตัวเองให้สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ นอกจากนี้ในชุมชนของเราได้มีการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสามารถมองดูได้และมีการปรากฏเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน
บ้านนาปาบ หนึ่งใน สิบสี่ หมู่บ้านของตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นพื้นที่การเรียนรู้ในการจัดการสุขภาพที่องค์กรต่างๆ หลายหน่วยงานเข้ามาใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ในการให้ความรู้กับเครือข่าย ค่ะ ขณะนี้นะคะ ดิฉันได้มาอยู่กับคุณพี่วิโรจน์ พูนรัก แกนนำหมู่บ้านนาปาบ พร้อมกับคณะกรรมการนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่วิโรจน์
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณพี่วิโรจน์คะ บ้านนาปาบแห่งนี้มีกระบวนการแก้ไขปัญหาและจัดการสุขภาพชุมชนอย่างไรบ้างคะ
การแก้ปัญหายาเสพติด
ค่ะ
มีการเฝ้าระวังเรื่องยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง
อือฮึ
และได้ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอรัตภูมิ
ค่ะ
ในการจัดทำโครงการหมู่บ้านสีขาว บ้านนาปาบยังเป็นพื้นที่บำบัดยาเสพติด โดยใช้ชุมชนบำบัด มีผู้ป่วยจากจังหวัดต่างๆ เข้ารับการบำบัดอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้มีผู้เข้ารับการบำบัดจำนวนหกราย การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ เพื่อแก้ปัญหาความดัน เบาหวาน และโรคที่เกิดจากพฤติกรรมการบริโภค เราได้ร่วมกันกำหนดมาตรการในชุมชนคือ หนึ่ง ทุกหลังคาเรือน ปลูกผักรับประทานเอง สอง บ้านที่ปลูกผักให้กู้เงินกองทุนหมู่บ้าน ดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้า บาทต่อเดือน สาม ทุกบ้านต้องออกกำลังกายตามแบบที่ตัวเองชอบทุกวัน การพัฒนาหมู่บ้าน บ้านนาปาบได้แบ่งเขตพัฒนาออกเป็นหกเขต ในแต่ละเขตจะมีคณะกรรมการพัฒนาเขต เพื่อระดมทรัพยากรมาช่วยพัฒนาชุมชนที่กำหนดไว้ให้สำเร็จ ที่นี่มีน้ำท่วมปีละ สามถึงสี่ ครั้ง ทำให้การปลูกผักลงดินทำไม่ได้ เราจึงแจกท่อซีเมนต์ให้หลังคาเรือนละ ยี่สิบ ลูก ทุกหลังคาเรือนจะปลูกผักรับประทานเอง สำหรับผักที่เหลือจากการรับประทานในครัวเรือน ได้นำไปจำหน่ายในพื้นที่ตลาดนัดในชุมชน สัปดาห์ละสองครั้ง คือวันจันทร์และวันศุกร์ มีการประกวดเมนูชูสุขภาพ เพื่อเป็นการส่งเสริม และกระตุ้นให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีการรับประทานผักมากยิ่งขึ้น ซึ่งได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นอย่างยิ่ง มีการนำเสนอเมนูอาหารพื้นเมือง โดยนำผักมาประกอบอาหาร โครงการประกวดบ้านปลูกผัก โดยมีกรรมการจากทุกภาคส่วน ได้แก่ปลัดอำเภอ ครูกศน เกษตรตำบล พัฒนาชุมชน สาธารณสุขอำเภอ และอบต. เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการ เริ่มประกวดในระดับเขตก่อน แล้วส่งตัวแทนผู้ชนะแต่ละเขตมาประกวดในระดับหมู่บ้านต่อไป ประชาชนจะภาคภูมิใจในความสวยงามของแปลงผัก และภาคภูมิใจที่ตนเองสามารถดูแลสุขภาพตนเองได้ โดยเลือกอาหารที่มีประโยชน์ การออกกำลังกายเป็นกิจกรรมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของชาวบ้านนาปาบ ก็คือการที่คนในชุมชนมองเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย จึงได้ร่วมกันจัดสถานที่ศูนย์กลางสำหรับการออกกำลังกายของคนในชุมชน
ค่ะคุณผู้ชมคะ ขณะนี้ดิฉันได้มาอยู่กับคุณแม่เตี้ยงสุขขวัญอายุ หกสิบเจ็ด ปี ท่านเป็นบุคคลตัวอย่างในด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ทราบมาว่าคุณแม่เคยป่วยเป็นโรคเบาหวานและความดันร่วมด้วย แล้วอยากทราบว่าตอนนี้สุขภาพคุณแม่เป็นไงบ้างคะ
อ๋อตอนนี้แม่พอไม่ค่อยบายค่ะไปหาหมอ
ค่ะ ค่ะ
ไปหาหมอโรงพยาบาลหมอค่ะค่ะกินยาประมาณสักสามปีเรื่อยๆค่ะค่ะหมอว่าอันเลือดได้ดีนะดีขึ้นมาแล้วบอกว่านั้นความดันเลยดีก็หมอตั้งหยุดยาหยุดยาประมาณสักสี่ปีมาแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เหลือยังไปเรื่อยเนี่ยนะไปประมาณสักสามสามเดือนเล็กๆพอหลังๆก็กลายเป็นหกเดือนเจ๊กเรื่อยๆมาก
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วคุณแม่มีวิธีการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างไรบ้างคะ
อ๋อแม่อันมาปลูกผักปลอดสารพิษ
ค่ะ
ก็รวมกลุ่มกันเดินออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
ประมาณสักตีห้าก็บ้านก็ตีหกเรือเรือพอลุงนะ
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะ นี่คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพบุคคลตัวอย่างของบ้านนาปราบแห่งนี้ค่ะ พัฒนาคน พัฒนางาน พัฒนาสังคม ชุมชนเข้มแข็ง อยู่ดีมีสุข นี่คือการจัดการสุขภาพชุมชน บ้านนาปาบ ตำบลคูหาใต้ อำเภอรัตภูมิ จังหวัดสงขลา สวัสดีค่ะ